ทานแล้วหายเป็นเบาหวานไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากหายจากการเป็นเบาหวานเนี่ยทำอยู่ประมาณ สาม เรื่องง่ายมากนะคะ เรื่องแรกก็คือการปรับสมดุลอาหาร คือเราทานอาหารหมอจะให้งดแปรรูปทุกชนิด ให้อิ่มพอดีทานเป็นมื้อๆนะ หลังจากนั้นกินเสร็จให้เดินเล่นหรือออกกำลังกายเบาๆ อยู่สม่ำเสมอ ถ้าเราต้องการกระตุ้นให้ร่างกายของเราจัดเก็บน้ำน้ำตาลเผาผลาญน้ำตาลของเราได้ดีขึ้นเนี่ย เราต้องไปกระตุ้นที่พลังงานของม้าม ม้ามในทางศาสตร์แพทย์แผนจีนเนี่ยเขาจะดูแลกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อแขนขา เขาจะช่วยเผาผลาญเราจะเรียกว่าจูยุ่นหัว ก็คือกระเพาะกินเสร็จ ม้ามจะเป็นตัวจัดการสารอาหารเหล่านั้นอะไปเป็นพลังงานให้ร่างกายของเราใช้ได้ แต่ไอ้กลุ่มเบาหวานเนี่ยคือไม่ทำงานแล้ว บางคนก็คือบวม หนักเนื้อหนักตัวไม่สดชื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาปรับที่อาหารแล้วก็การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ทีนี้พอเราปรับอาหารแล้วออกกำลังกายได้ดีแล้วเนี่ย คนไข้บางคนก็คือคุณหมอเขาก็ลดยาแผนปัจจุบัน หลังจากนั้นก็มาดูแลเรื่องการนอนแล้วก็อารมณ์ ทำสมดุลแบบนี้ร่างกายของเรามันจะดีขึ้นจากภายในสู่ภายนอกทำตลอดไปในระยะยาวนะคะ ชาละตัวช่วยเสริมอ่ะอย่างชาบัควีทเนี่ยจะแนะนำให้ทานหลังอาหารทุกมื้อได้ คนที่เป็นเบาหวานเอามาทานได้